Live แต่งหน้าแต่งหญิงอยู่จู่ๆพ่อเข้ามาดู อุ๊ย จะตอบพ่อยังไงดีล่ะครับเนี่ย
ได้ไหมอุ้ยพอยังกุกมาเบิ่ง
เรียกได้ว่านี่เป็นไวรัลที่ดังมากๆเลยนะครับใน TikTok บ้านเราครับ เพราะขณะที่ผู้ใช้ Facebook ชื่อมานุยอะโพชัยกำลัง Live แต่งหน้าและพูดคุยกับคนดูอย่างเมามันจู่ๆครับก็มีคนคนหนึ่งมาเม้นว่าอกคือแดงๆ
คิ้ว
ซึ่งนั่นคือคอมเมนต์จากพ่อของเขานั่นเองครับทำไงดีล่ะคราวนี้
ได้ไหมอุ้ยพอยังกุกมาเบิ่ง พ่อสวัสดีครับ นี่ซ้อนเขาแต่งหน้าซื้อ โอ้คือแดงๆเลย อันบอลนี่ไปตากแดดมาพ่อครับ นี่ไปตากแดดครับพ่อมาเนี่ย
ทำเอาคนที่กำลังดูไลฟ์และเพื่อนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยฮาแตกกันเลยครับ
ตากแดดแล้ว มันใส่เสื้อกล้ามไหมพ่อ
ซึ่งถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆระหว่างพ่อกับลูกครับที่เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เขาเป็น
ใส่เสื้อกล้ามไหมครับพ่อ แล้วแบบว่ามันตากแดดครับแล้วม้อไซค์ตากแดดมันก็เลยแดง
และเรื่องนี้ก็แซวเล่นกันขำๆซึ่งเขาก็คัดเอาตรงส่วนนี้ครับไปลง TikTok และกลายเป็นไวรัลคนดูไปกว่า
พ่อคือว่าในนอนครับพ่อไปนอนแต่ละ
1 ล้านครั้งแล้วด้วย
อันนี้
เรียกได้ว่าทั้งขำทั้งน่ารักเลยจริงๆครับ
สอนเมียแต่งหน้าพ่อสอนเมียแต่ง พ่อไปนอนไป เฮ็ดเล่นนึกสะดอกโอ้ไปบ่เป็นเลย
เปลี่ยนหน้าตัวเองเป็นการ์ตูน Disney ได้ง่ายๆ โดยแอป Voila AI Artist ซึ่งนี่ถือเป็นอีกหนึ่งไวรัลในโลกออนไลน์ตอนนี้เลยครับ ที่คนเนี่ยแห่แชร์รูปตัวเองเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย Disney กันยกใหญ่เลย หลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่า เฮ้ย ใช้แอปอะไรอยากทำบ้างอ่ะเขาใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Voila AI Artist ครับในฟีเจอร์ 3D Cartoon ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปของเราให้กลายเป็นการ์ตูน Disney ได้ง่ายๆ ซึ่งหลังจากที่เราเลือกรูปที่ต้องการได้แล้วนะครับทางแอปก็จะจัดการให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งรูปที่ได้นะครับจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 รูป 3 สไตล์ แต่หลายๆคนครับอาจจะกังวลว่าเฮ้ยแอปพลิเคชันแบบนี้เนี่ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าเคยมีข่าวแอปประเภทเดียวกันล้วงข้อมูลของผู้ใช้ ทางผู้พัฒนานะครับออกมาบอกแล้วว่าปลอดภัย เพราะเขาจะดำเนินการลบข้อมูลของเราออกภายใน 24-48 ชั่วโมง ดังนั้นปลอดภัยไร้กังวล ใครอยากจะลองเล่นก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ ใครอยากเป็นไอรอนแมนฉันนะสิฉันนะสิ เรียกได้ว่าความฝันของมนุษย์ในการโบยบินบนท้องฟ้าโดยไม่ต้องขึ้นเครื่องบินเหมือนไอรอนแมนเนี่ยไกลตัวเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ด้วยอุปกรณ์ Jetpack ซึ่งนี่นะครับเป็น Jetpack รุ่นใหม่จากแดนจิงโจ้ออสเตรเลียที่มีชื่อว่า Copter Pack ที่สามารถบินได้โดยมีการใช้ใบพัด Quadcopter แบบเราเตอร์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางข้างละ 3 ฟุต ซึ่งในคลิปนะครับเป็นการทดสอบการบินของเครื่องต้นแบบ ซึ่งเป็นไปในทางที่ดีเลยครับสามารถบินได้อย่างเสถียรแต่ก็ยังบินได้ไม่นานครับเพราะว่ามีข้อจำกัดด้านแบตเตอรี่ ซึ่งก็ยังต้องพัฒนากันต่อไปนะครับผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าอยากลองมากๆ ไว้เล่นได้เมื่อไหร่สำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมจัดแน่ Poparazzi Social Media รูปแบบใหม่ที่ลงรูปตัวเองไม่ได้ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ลงรูปตัวเองไม่ได้ เรียกได้ว่าแอปนี้กำลังฮอตฮิตมากๆในฝั่งอเมริกาเลยครับ ที่มีลักษณะเนี่ย รวมๆคล้ายกับ Instagram นั่นแหละ ในการเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เราสามารถลงรูปได้ แต่สิ่งที่เจ้า Poparazzi แตกต่างอย่างสุดขั้วกับ Instagram เลยก็คือ Poparazzi นะครับจะไม่ให้ผู้ใช้ลงรูปตัวเอง แต่จะให้ลงรูปของเพื่อนหรือคนรอบข้างแทนครับ เพราะเขาเนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้มากขึ้น โดยเขานะครับได้ออกตัวเลยว่าต่อต้านการเซลฟี่ เพราะว่ามันเป็นการเสนอตัวเองมากจนเกินไป Poparazzi ก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยได้เล่นหรือว่าสนิทกับคนใกล้ชิดได้มากขึ้น แต่ก็ใช่ว่ามันจะไปละเมิด privacy ของคนอื่นนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะลงรูปในแอปเนี่ยแอปจะบังคับให้แท็กคนในรูป แล้วก็แจ้งเตือนไปยังเพื่อนคนนั้นเพื่อขออนุญาตให้ลงรูปได้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ Poparazzi จะไม่แสดงยอด follower แล้วก็ไม่มีแคปชั่นด้วย เพราะเขาต้องการให้คนเนี่ยโฟกัสเพียงแค่รูปถ่ายมากกว่าอย่างอื่นครับ เรียกได้ว่าแนวคิดดีมากๆเลยนะครับแอปนี้เนี่ยที่อยากให้เราเนี่ยได้เล่นแล้วก็ได้สนิทกับเพื่อนคนรอบข้างมากขึ้น ใครอยากลองนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบ iOS มีแล้วนะ ลองโหลดมาเล่นกับเพื่อนๆดูนะครับ สนุกมากเลย พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กประกาศลั่นให้พนักงาน work from home ต่อไปยาวๆถึงครึ่งปีหน้า ซึ่งพี่มาร์คนะครับเขาบอกว่าการ work from home สำหรับเขาเนี่ยมีความสุขมากๆทำให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ในการใช้ความคิดมากขึ้น แถมยังมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นด้วย ซึ่งเขาก็ไม่ได้บังคับซะทีเดียวนะครับว่าต้อง work from home ทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครจำเป็นมาออฟฟิศจริงๆเนี่ยขอแค่จำเป็นนะก็มาได้ครับ แถมใครเนี่ยอยากจะย้ายกลับประเทศที่ตัวเองจากมาอย่างเช่นแคนาดายุโรปหรือว่าตะวันออกกลางก็กลับไปทำงานที่บ้านได้เลย work from home ที่บ้านได้เลย ซึ่งพี่มาร์คนะครับเขาตั้งเป้าหมายว่าในอีก 10 ปีเนี่ยพนักงานของ Facebook 50%จะทำงานนอกสถานที่แบบสมบูรณ์ครับ แต่สำหรับผมนะครับ work from home เนี่ยทำผมเหงามาก อยากกลับออฟฟิศไม่ไหวแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเด็ดๆจากวงการไอทีรอบโลกที่มิสเตอร์พีเอามาฝากกันในวันนี้ สัปดาห์หน้านะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างก็มาเจอกันใหม่ในสเก็ตดาวไอทีตอนต่อไปนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงาน Ceemeagain ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ bye